ดีครับวันนี้ผมขอเปิดกล้องแป๊บ มาสวัสดีครับวันนี้จะมาเป็นรายการถ่ายทอดสดกันดีกว่า ก็ช่วงนี้ก็ไม่เป็นไรห้ามครับ วันนี้ผมจะมาทำรายการถ่ายทอดสด เนี่ยสดๆนี่เนี่ยสดๆนี่
มันเป็นของฉันแล้ว มันเป็นของฉันแล้ว
นาย แป๊บนึง กดนี่กดเลย กด
แต่ว่า ฉันจะเป็นทีมงานให้นายเอง
โอเคได้ เลย กดอาคลิปอยู่นะครับ อาคลิปไปเนี่ย แล้วยังกดยังคลิปอยู่ปะ กดอาคลิปเอาพี่ โอเคไม่มีอะไรครับเมื่อกี้เพื่อนผมก็ไม่มีอะไรมากครับ
สวัสดีนะครับผม ตอนนี้
จะดูกุตักไปกระปิกระตูกระดูกกระดูกกระตูกระดูกกระดูกกระดูกกระตู
ผมก็จะมาแบบว่า
ไม่เปิด
แล้วผมก็จะแบบว่า เปิดกล้อง
ฮัลโหล พี่หน้านายหล่อเปล่า
สวัสดีครับผม ตอนนี้
เฮ้ยมี เฮ้ย เขาเห็นฟันนายอยู่แล้ว
ฟันฉันเสีย
ไม่มีอะไรครับ เรื่องของฟันหล่อ เมื่อกี้ตายแก่ดีสเกดี
ไม่อยากให้ใครเห็นหน้าเลย
นายอายใช่ปะ
ไม่อยากให้ใครเห็นหน้าครับผม ก่อนมองฟันผมรอครับผม โอเคงั้นหัวใจไม่เปิดหน้านะ
ทุกคนเขาน่าจะเห็นกันหมดแล้ว
อย่า
เมื่อกี้เขาเห็นกันหมดแล้ว ยิ้มหน่อยเพื่อน
เอ้ย อย่า อะไรแบบ นายก็ไม่มีฟันเหมือนกันนะ
แต่เราไม่กลัว
ไม่อยากให้ใครเห็นหน้าเลย
ฟันหล่อใช่ปะ
ไม่ใช่ฟันหล่อ ตอนนี้ผมก็จะ มาเล่นเกมกันนะครับผม
ผมก็จะเปิดหน้าไว้เดี๋ยวผมไม่เปิดนั่นดีกว่า เมื่อกี้ทุกคนไม่เห็นอะไร เมื่อกี้นายทำอะไร
อยากเอา
เนาะ เอาเว้ย ถามหน่อย เยี่ยม
มาของกูแล้วเว้ย
นายเป็นของฉันแล้ว เอา
แกล้งเฉยๆแกล้ง
กูจะด่ามึงว่าทุกคนครับไอ้มังกรมันแกล้งผมครับ
นี่ฉันจะเลิกเก็บแล้วเว้ย จะไปเถอะ
เดี๋ยวละ ยากออก
มันใครอ่ะ
โดนัลด์ทรัมป์ ขอสู้หน่อยเพื่อน ทุกคนไม่เห็นเลยนะครับ ทุกคนไม่เห็นอะไรเลย ขอปิดหน้ากล้องแป๊บนึง เอ้ยมึงเงียบๆได้ไหมเพื่อน ผมก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่ด่าเพื่อนครับ ด่าเพื่อนว่างี้โง่ครับ ด่าเพื่อนว่าโง่ไม่ได้ด่าทุกคนครับ ทุกคนฉลาดหมดยกเว้นเพื่อนผมครับโง่หมดเลย การเรียนการสอบก็ยัง อะไร
ยิง ต่อสู้กันเหรอฮะ
ตึงตึงตึง
ไม่
ดูดิ
ให้ต่อสู้เว้ย
ใจร้ายยังไงเนี่ย ไม่ได้กดรัวๆใช่ไหมเนี่ย มันไม่ได้กดรัวใช่ปะ เฮ้ยเราต้องหาอีสเตอร์ให้เจอก่อน แล้วหาไข่ให้เจอก่อน
ไม่เอา เราจะชาจะเจอไข่ตอนไหนอะฮะ
ไม่รู้สิ นายหาทั่วๆแล้วกันใช้ความเร็วของโซนิกเลย
ความเร็วของโซนิกมาแล้วครับผม
ก็ว่าอยู่ผมมีพลัง
แล้วก็ วิ่งโอ้โหดูดิดูดิดูดิ
จริง นายขยับตามเลยใช่ปะ
แต่ว่าพอเรา แต่ว่าเรามีอะไรจะบอกนะพอ เราแบบว่า พอเรา ไม่จริงด้วย
เปิดกล้องไว้เพื่อน ได้ถ่ายทอดสด
ไม่เอา
เปิดต้อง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 เปิด ต้องเปิดยังเรา
ทับมันแม่งเลย
ในขยี้ข้างล่างได้ไหม ผ่าท้องมันอะ นายผ่าท้องมันได้ไหม นายผ่าท้องมันได้ไหม บอกแล้วอย่าชวนคุย ต้องมารอเวลาอีกเนี่ย
เวลามาจะหมดแล้วเนี่ย
มึงจะรีบฆ่ากูทำไม นายตายปะเนี่ย
ไม่ตายหรอก
ไหวนะ
ใครเจ๊
ไหน
นั่น
รีบวิ่งไปเลยกระโดดวิ่ง นี่ไงได้หนึ่งฟองแล้ว เอาไปทอดกินไหมเพื่อน
เออ เฮ้ยเออ
ไม่มีใครเห็นเอาไปแอบเอาไปทอดกินดีกว่า
อ่า
ฉันรอนายอยู่นะเพื่อน
โอเค เดี๋ยว ขอ ไปนี่ก่อนนะ
นี่แน่
จะขอไปช้อปปิ้งก่อน
จะกินได้แค่ดีจะแค่ดีดีแค่ดี
จะขอไปช้อปปิ้งก่อนนะ รอแป๊บ
ทำไม มันไม่ได้วะ จะกินได้แค่ดีจะกินดีจะแง่ดี ก็เรียบร้อยชอบเถอะ
เดี๋ยวกดละ
อ้าวทำไมไม่มีตัวโผล่มา
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกันเราปะ
อ๋อนี่ไงเราเห็นนายแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขอ
ไอ้กาคนนี้มันชื่อว่า
โอ้โหโคตรใหญ่เลยโคตรใหญ่อะ
ได้ ขอ
โทโอ้โหทุกคนน่าจะสงสารผมมั้งเนี่ย
ไม่ครับไม่ทุกคนจะสงสารไอ้มังกรครับ เพื่อนมาดูคน เร็วของเราสิ โอ้ โคตรเร็วเลย
นี่ความเร็วเหนือแสง
ของนายมีเท่าไหร่
แล้วก็
แค่นี้ ไปเราพร้อมสู้แล้ว
โอเค เราซื้อได้รถคันนี้เลย
แล้ว เอาจริงดิ นายซื้ออันนั้นมาแล้วใช่ปะโคตรดี
โคตรดี เรือด้วย โอ้
ทะเลทราย
ทะเลทราย
ฉันจะรออยู่นายตรงนี้ นายชื่ออะไรวะเนี่ย
เดี๋ยว
นายสามารถชนกระบองเพชรได้ด้วยนะ
เออ นี่เลย
ไอ้ฟิวเลยทีนี้
ไหนอะ
เราอยู่แถวๆนี้แหละ
นายบอกก่อนว่านายอยู่ตรงไหน
ก็คือแถว แถวนี้ นายเห็นไหมเนี่ยนายเห็นที่เราอยู่ไหมเนี่ยตรงนี้
จำชื่อก่อนได้ไหม
นี่แน่บินโชยไหม
แต่ว่านายว่าทาง แต่ว่านายถามก่อนว่าอยู่ตรงไหน
นายมองข้างบนดิ อะไรลอยได้ ฉันต้องการเลย
ข้างหลัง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 
โอเค ไปแล้วฉันนี้ ไปแล้วเพื่อน
เดี๋ยว น้ำเอาแล้วทำหมุนๆนะ
ไม่รู้สิ รอเปล่า
รอ นี่มันรอนี่แหละ
รีบวิ่งเลย เดี๋ยวก่อน เรากำลังวิ่งหนีอยู่ ช่วยด้วยนะนี่เราโจมตี เดี๋ยวก่อนเอ้ยไม่ได้ตอนนี้เราเดินไม่ได้
อะไรวะ
มันฉลาดเกินไป ทำไมมันวิ่งได้ เราไป รับไม่ได้ใครไม่ได้ช่วยเราด้วยตอนนี้เราขาหัก เรามาช่วยเราก่อนตอนนี้ใกล้ตายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้เรา ขอจบไว้แค่นี้ไปก่อนครับบาย